อานะครับมากาครับผม เนี่ยผมมากาครับผม ครับอันนี้ก็มา ที่ สัพไพวันครับผมครับก็มาเยี่ยมอาจารย์หมอยา
ถูกเด็ก
ตัวนี้เราเข้าใจว่าเป็นหนุมานประสานกายครับ
ถ้าหนูเด็กแล้วเน่าไปหมดเลย
อาจารย์หมอใหญ่บอกว่าเป็นหนุมานประสานกระดูกครับใบจะหนาไม่แหลมครับคล้ายคลึงกันกับหนุมานประสานกาย
แล้วทีนี้คน
ประสานกายจะใบเล็กเรียวแหลมครับผม
แถว กรุงเทพเขามาเขาว่าหนวดปลาหมึกเขาเลยนะ
ดูหนุมานประสานกาย เห็นไหมครับนี่
หนวดปลาหมึก
ครับนี่มาถกเถียงกันอยู่นะครับ นี่อันนี้ผมว่าไม่ใช่หนุมานสานกายนะครับหนาหนุมานสานกายจริงอยู่ฝั่งโน้นก็ไม่ตัวเล็กใบเล็กครับผม
นี่นี่
ที่จะให้ดูครับผมเทียบใส่กันขออนุญาตเด็ดหนึ่งก้าน
ไอหัวตัวใหญ่ๆนั่นให้เขาดูหน่อยที่ไอพวก
<laughs> นี่ เห็นไหมครับ ครับต่างกันไหมครับเห็นไหมหนุมานประสานกายตัวนี้มันไม่ใช่ครับตัวนี้ของใช่
ตัวใบเล็ก
นี่ ครับเราอย่าหลงกันสับสนนะครับ
อันนี้มหาลัย มหิดล
นี่
มันเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ
เชียงใหม่เขาวิจัยแล้ว
ครับเหมือนกัน ครับคล้ายคลึงกันพวกเก็บสมุนไพรมานี่แหละครับมันจะ
กินถึง 90 วันไม่มีผลข้างเคียง
มาเข้าใจ ว่าใช่ก็มาผมเคยสั่งซื้อเอามาให้ผมครับมันไม่ใช่
อ๋อสบู่เลือดใช่ไหมคะ
นี่อันนี้
อ้าวเหรออ๋อ
อันนี้เป็นสบู่เลือดครับยางแดงครับผมดึงเด็ด นี่ใบเขาดูแล้วผมสีแดงครับแจ้อะไรนะครับอาจารย์
บำรุงกำลังบำรุงลุงเลือดเนี่ย
ครับใช่
ถ้าเป็นชาวกะเหรี่ยงเขาจะ
ครับ
คลอดลูกแล้วเขาจะเอามาต้ม
ครับ นี่ครับผมสบู่เลือด
แล้วบอกว่าผิวพรรณหน้าตานี่แดงเลย
ก้านสีแดง ครับใช่ครับเพราะว่าบำรุงโลหิตบำรุงเลือดครับผม
เอาไว้ต้มเลยไง
ครับ
ต้ม
เกิดอุบัติเหตุนี่ครับผมที่มาครับผมหายากตามป่าก็เก็บขายกันหมดครับผมนี่ครับผมสบู่เลือดครับอันนี้สีแดงครับผม
เผามันเหรอคะใหญ่ๆอะนะ
ครับ
เถา
ครับนี่นะครับครับ พอดีผ่านมามาแวะ
ต้นนี้ ที่ตัวนี้เราก็ตัดไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย
เยี่ยมอาจารย์หมอครับไม่ได้มา4 ปีแล้วครับ ครับจะ
แป๊บ
เพราะว่า
มีทุก
เดียวเนาะ
มันบานในต้นมะกรูด
อย่างครับผม
แป๊บเดียวเอง
ต้นอะไรครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ตายใช่ไหมคะ
ไม่ตาย